เออไป
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับรายการ
JOK The Channel ครับผม
วันนี้เราก็อยู่กับ
คลิป battle ลับระหว่าง
คาเงโร่ครับ
กับ ชาโดว์ พาราดิน
คาเงโร่สายเหี้ยอะไรบอก
สายอะไรครับ
สัตว์
มือมันไปอ่ะ โอ้โหจังหวะเพลงมันมามือมันไปแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งคาเงโร่สายอะไร
คาเงโร่ไม่บอก
ไม่บอก
ดูเอาเองดูเอาเอง
เฮ้ยเป็นใครคาเงโร่เดอะคอร์หรือเปล่า
นานๆทีแอดฟองจะออกกล้องนะครับผม
ใครคิดถึงบอกมาเลยว่าแอปพร้อมก็คิด
ใครคิดถึงก็กรุณาสแปม
ไอ้สัตว์
ใครคิดถึงกรุณาสแปมเฟซด้วยนะครับผมสแปมฟงสแปมเฟซมา
ทำไมมันไม่มีแฟนไอ้ฟองไม่ทัน
ดีแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวผู้ชายมาฟ้อง
ผู้หญิง
ไปทุกวันนี้มันอยู่กับแฟน
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวความจริงเปิดเผย
FC ที่
ที่ข้าดอกตัว
แอบชอบนะฮะแอดฟองมีแฟนแล้วคือแอดบอมนะครับผม
ที่รักคืนนี้
ดุยดุยนะครับดุย
ดุย
เป็นคู่เกย์นะฮะ ส่วนประธานก็คือแอดเบนซ์นะฮะ
จีเบสบอกกูโดนอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดบ่อยอ่ะจนเด็กไม่เข้าใจผิดไปหมดแล้วไอ้ออมเนี่ย
เข้าใจนะพี่
กูเข้าใจว่าไอ้เบนซ์เป็นเกย์เพราะมันชอบมาจับตูดจับไข่
แต่โดนใช่ปะไม่มีเลียไม่มีเลีย
เด็กมาถามในกลุ่มที่ใครเป็นเกย์บ้าง
เข้าไปเลย
เออคนที่ได้ชาโดว์เป็นแอดเต่านะครับผม
อันนี้ที่ห่างหายไปนานเช่นกัน
แอดเต่าคือใครครับ
เฮ้ยไอ้สองมันห่างหายไปไม่นานมันเพิ่งมาอัดเอง
โอ้โหไหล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 
เล่นกันเบาๆหน่อย
มึงจับกล้องไหมติดกับกล้องทำงาน
เอ้า
เพลงที่อะไรของมึงเนี่ย
ขาไม่ขึ้นเหรอเนี่ย
เพลง
เลเดอร์ไฟ
ไรเดอร์กูว่าแล้วถ้าเป็นเพลงแบบเนี้ย
เจ็ดแค่
เฮ้ย
ชัวร์ชัวร์เฮียบอมแม่งทันทุกยุคเลยไอ้สัส
ต้องโฟกัสก่อน
โอ้โหเสียดายมากเลย
มันจะสะเทือนน้อยหน่อย
เกี่ยวไหมเนี่ย
นี่เลยจั่ว5,000
วันนี้แอดฟองก็ปาไป3 dam นะครับผมแอด ต่อแค่2 dam นั่นเอง
สไตล์
ดูไว้ดีฮะ
โปเกมอน
ดันเล็ดได้
สายเก่าชิบหายมีใครได้ไป
โปเกมอนบีบมะนาวข้างงูตี
ใครเขากาดกันตัวคนเนี้ย ใส่ไปดิ
โตมากับมาไรเดอร์มากเลยอะ
ผมโตมากับมาได้เลยครับ
ถ้าเป็นพี่เพชรพี่เพชรจะโตมาตื้อดื้อ
เซเลมูนมา
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ตัวแทนดวงจันทร์จะลงทันเก่ง
พ่อตาย
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันตัวเองแล้วก็ขยับแว่นกิ้ง
อันนี้เพลงไฟปะ
พี่เพชรอ่ะ
เขาบอกกันแล้วไป
ตัวเองไม่เคยดูเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยพูดได้ทุกคำไอ้สัตว์
มันมีเมคแบบ
ติ
ชายแปลงร่างเป็นผู้หญิงพี่
มีเห็นแล้วโคตรสยองเลย
กี่ครับ
เรื่องนี้อะไรวะ
มันเป็นเหมือนเซเลอร์มูนที่แต่เป็นผู้ชายแทน
จูบแฟนแต่ว่าหาย
ทันเลยหลอนสัตว์
แต่พวกมึงก็ยังเสียเวลาไปดูอีกเนาะ
ไม่ดู
โอเค get trailer ไม่อยู่
เดี๋ยวนะ trailer เต็มแขนเลย
เทือก
เต็มแขนเลย
แค่วันนั้นกูเห็นเลิฟไลฟ์แล้วกูส่งให้บอมเสือได้เต้กูแบบ
เอา
ฮะเครื่องอุ่น
เครื่องดูด
เฮ้ยมือถือหาย
เอาอยู่นี่
ไปทำไรอ่ะ
ยิง
ได้ไงอ่ะ
ได้มึงสับไหม
อ๋อ
เอาสับไหม
เอาใครครับ
มาคาเลตมาก็ได้
เปิดทำไมอ่ะมึงโกงเหรอ
เปิดดูเด็กอะวันนิ่งฮะ
มึงโกงคุณติดวันนี้นะครับผม
ยังไม่ทันจะยิงเลยจะตายทั้งแถวแล้วดูดิ
ตัดเลยใช่ไหม
ผู้หญิงชอบแนวแบบเด็กช่างอะคุณ
ขอพีจีไปที่หนึ่ง
จีไปที่
ขอพีจีไปที่สอง
ดรอ
จีไปที่สอง
มึง
ไหนไหม
ไหนดำดิสองใบแล้วอ่ะ
ดรอ เออมันต้องอย่างนี้เลยโถชาโด
เนี่ยแหละผมมีล่ามเป็นอวตารพี่ออม
โคตรเก่งเยี่ยมไม่มือที่สัตว์
เตะ
มันจะเต้นแบบชิ้นเปลือกเหรอครับน้อง
ไม่ใช่ฝรั่ง
ไอ้เมื่อกี้คือความลุกนะครับผม
ผู้ชาย
อธิบายด้วยดิบางทีอะเราเข้าใจไงต้องอธิบายด้วยว่าเดี๋ยวก็จะมีคนแบบมึงอะทำไมไม่คว่ำอะมันคว่ำไปแล้วนี่ไง มันคว่ำช้า คือมันดีเลย
เออมันดีเลย
เกิดอาการเจ็ตแลก
มันแหลกมันแหลก
เนี่ยกูลงให้มึงยิงไงเนี่ย
ยังไม่โชว์ skill ไง
แล้วมันไม่รวมเกรด
คิดแบบเออว่ะ
รวมเกรดแล้วเอาน้องน้ำมาก็ได้นะ
ไม่ได้พี่มันไม่มีเกรดสามไม่เกรด
เอาเหรอ
แล้วมันไม่กลัวกล้องวงจรปิดเหรอก็มันไม่รู้ว่ามีกล้องไงถ้ามันรู้ก็ไม่ทำป่ะ
ของไหนไปเลย
เอาแวน
มาละขอ15,000หน่อยสิครับ
ต้องเสีย
15,000ไง15,000เนี่ย
เอามาถึงพี่ก็จะแพ้เหรอ
อะไรวะเนี่ย
เอาไม่ใช่อะ หยุดแค่
เกี่ยวไปดิ
ไม่แต่เมื่อกี้เขาได้คีย์นะ
ยัง
ขโมยเสร็จแล้วลูก
เอาไปแล้วไปจังเลย
ไปแล้วเขารู้งาน
ปัก
มังกรจีนแดงนี่
3 1 4 1
สามได้
ตามได้
ออแวนนะ
บวกหมด5,000ฮิว
ฮิวสิ ฮิวช้านะครับคุณเจ็ตแลกเลยนะครับ
มีสี่ทิกเกอร์
เท่าไหร่3 4ทิกเกอร์
สามสี่ทิกเกอร์3 3
ก็ซื้อร้านเยี่ยทิพเอาอ่ะ
หนักหนักหนัก
ซื้อร้านเอการ์ด
เนี่ยมึงสไตล์ได้นี่ น้องน้
น้องน้ำปลา
ไม่มีอะไรให้เล่นเลย
ไรครับไม่มีบรรยากาศหรอกครับผม
ำก็ต้องเท่านั้นก่อนป่ะลงมาให้มันบึ้มอีกเหรอ
ไปเดียวเอง
ให้บึ้มเล่น
มันจะบวกพลังนะ
เอาแวน
ในฮิวเส้นอ๋อเส้นสี่
ไลน์ไลน์นัดอยู่
ไปดิ
2-1
ตีอะไรตีเขาตีข้าหรือเปล่า
ตีแวนดีวะ
เออจั่ว
จั่ว
แฟน
พี่จะฟันเหรอ
ใส่
ฟันเหี้ยอะไรล่ะตัดน้องแฟนกู
วันนี้คือมีน้องแบบที่ส่ง
โอ้ปลาผิด
เดี๋ยว
ไม่ได้อะ
เข้าพ่อไง
ทำไมล่ะ
อัดคลิปอยู่
16
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้นี่อะไร
ยิงไป
รอบไปก็คิดมากครับ ที่แอดบอมได้ทำการพูดอะไรบางอย่างมานะครับผม
ไม่ได้ยินใช่ไหม เกียร์มันยิงแล้ว สี่ ปัง สองทิกเกอร์ สองทิกเกอร์
มึง
อ๋อมีคิดด้วยว่ะ
23 23
อบิ
ได้ยินนะ
เว้ย
สไตล์ไปอีกอ้าว ทิ้งไปแล้วเหรอ
โดนแดกไปแล้ว
พี่ได้ยินนะ
สองได้ไอ้มิดนี่ป่ะ
อบิด
ก็เมื่อกี้กูบอกแล้วว่าอย่าลงไปเห็นไหมมึงนี่
ไม่
ลิมิตเบรก
เราสไตล์เอาของก่อนเรื่อยๆดิเห็นไหม เนี่ยแล้วมึงก็ขาดของแล้วเดี๋ยวมึงก็ลงแดง
นี่ฝรั่ง
เดี๋ยว
เขาเป็นท่าสองกี
เป็นการพิสูจน์จากแอร์เทคนะครับไม่เกี่ยว
อบิด จัวเบสเฮีย
Language Language
ขอโทษไตก่อน
โอ้โห
ได้นะ
โอ้โห
ทำอย่างนี้ครับ
เต้นยังเต้น
ได้เหรอ
อบิดกูใส่ใบเดียวปะวะไอ้เหี้ย
มึงไม่ใช่ร่างอวตารของกูแล้วล่ะ
มีอาบิดด้วยเนาะ
นี่เล่นมาครึ่งเด็กแม่งออกมาใบเดียว
ไอ้เหี้ยเต่ามันลีดเดอร์เทลมูนไอ้สัตว์
นั่นดิ
คิดก่อน
มันมาจับชาโดมันเล่นไม่ขึ้น
ไก่ไงวะเนี่ย
อันนี้พี่ไปซื้อมาเหรอ
ไม่ใช่ครับตัดมา
ตัดมาอยากได้ป่ะเอาไป อาชาหายไปไหนไม่รู้
ไม่ใช่อยู่ที่กู แต่กูเอามาทิ้งไว้ที่นี่แล้วเหมือนกันมั้ง
มันเป็นข้างหลัง
สไตล์ไม่ได้
ล็อก
ได้ก็มาขายกัน
มันยิงแค่หนึ่งใช่ไหม
เอ้าก็หาทำที่ข้าเลย
บอกพี่เบิร์พี่เบิร์
นี่แหละ
เขาไม่ได้มานั่งขัดทุกครั้งเลย
เริ่มไปแบบร้านไหน
สวดมนต์แล้วสวดมนต์
ไก่กันดีวะเนี่ย
ก็ต้องยอมอ่ะ
ไหนๆก็มันก็มือมีเท่าไหร่พี่
ห้า
เอาไม่หมดดิชีวิตต้องไปเล่นคือ16ยิงหน้า5,000เช็คบอร์ดยิงหลังไอ้เฮียนี่ได้อีก5,000
ตามดิว
เอาทำไมอ่ะ
ไม่พอโอกาสได้แค่สองเวฟ
เห็นไหมกูบอกแล้วว่า
เอาเว้ยโครงเด็กกูขายออกแน่นอนเอาเว้ย ขายออกแน่นอนเว้ย
แม่งเล่นมาเป็นชาติอะบิ๊กไม่ออก
ก็กูบอกแล้วให้เก็บสามตานั้นเนี่ย
เฮ้ยแพ้ไม่อ้างเว้ยแพ้ไม่อ้าง
ไม่ไปดิกันเลยพี่รอดเลยได้เป็นฮิวด้วย
เดี๋ยวพี่จะหมดนะ
เห็นไหมถ้าเมื่อกี้มึงเก็บสามตัวนั้นไว้แล้วมึงจะได้เล่นต่อ
มีคู่นี้ก็พอ
โลภอยากได้ตัวตี
เออมึงเชื่อกูตั้งแต่แรกมึงก็รอด
กล่าวจบหน่อย
เขาใช้พี่อ้อมกล่าวจบรายการครับ
เออชาโดแพ้เว้ย
มันยังไม่ใช่เทิร์นของผม
ไอพี่โปรโมทพี่โปรโมทแล้วโปรโมทของ
ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่อยากได้ดอลเลตนะครับ เรามีโครงขายนะครับผม
ขายตรง
ขายแม่ง
ขายตรงอ่ะ
ตรงขายตรง
โอเคจบกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิป Shadow กับคาเงโร่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด subscribe นะครับ ติดตามเราในช่องทางคือ Facebook vanguard GG คิดนะครับผม
ไม่ใช่
สำหรับคลิปนี้นะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ CJR นะฮะที่ให้การสนับสนุนดีๆอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้พวกเรา JOK ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย